คล้ายมากๆกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจ้าดังนะ เก็บได้นานกำไรดี เป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนเลยนะคะ
อร่อยจริงๆ
ใครถ้าเกิดว่าไม่มีอาชีพหรือว่าอยากจะหาอาชีพเสริมก็แนะนำสำหรับเมนูนี้เลยละค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำมาม่าเส้นเล็กพวงค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่เหมาะมากที่เราจะทำฝากขายตามร้านของชำต่างๆนะ หรือว่าอยากทำขายทางออนไลน์ก็สามารถทำส่งได้ทั่วประเทศเลยละค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เก็บได้นานไม่บูดเสียง่าย แล้วก็ทดสอบมาแล้วนะคะว่าสูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงต้องดูให้จบอย่ากดข้ามนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ เส้นเล็กครับ กระเทียม น้ำมันพริกเผา ตั้งฉ่าย น้ำพริกเผา ผงมาม่า สำหรับตัวผงมาม่านะครับ เราจะใช้เป็นผงรสน้ำใสนะครับ แล้วก็ผงรสต้มยำครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำเส้นเล็กมาใส่ถาดครับ เพื่อที่เราจะนำเส้นเล็กไปอบหรือไปตากแดดให้มันแห้งนะครับ เพราะว่าสำหรับตัวเส้นเล็กเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่ในเส้นอยู่นะครับ เราจะนำไปอบหรือตากให้แห้งกันก่อนครับ เราจะอบเส้นเล็กนะครับ อยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ เปิดพัดลมบนล่างนะครับ แล้วเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับ เราก็จะนำเส้นเล็กนะครับไปอบไว้อย่างนี้ได้เลยครับระหว่างที่เรากำลังอบไล่ความชื้นของเส้นเล็กอยู่นะครับ เราก็จะมาปั่นกระเทียมรอกันเลยครับ ซึ่งกระเทียมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไว้ทำเป็นกระเทียมเจียวครับ สำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้าง ก็สามารถตามไปสอบถามได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยครับ นำกระเทียมใส่เครื่องปั่นได้เลยครับ เราจะใช้เบอร์เบาพอนะครับ เพื่อปั่นไม่ให้กระเทียมมันละเอียดมากเกินไปครับ เราจะปั่นกระเทียมเอาแค่ขนาดนี้พอนะครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากครับให้เราใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับ นำกระเทียมที่เราไปปั่นไว้เมื่อกี้นำลงมาเจียวได้เลยครับ เราจะเจียวแบบน้ำมันยังไม่ร้อนนะครับ ไฟที่ใช้ในการเจียวนะครับ เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับในการเจียว ให้เราคนไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดมือนะครับ ถ้าเกิดเราหยุดมือเนี่ย เดี๋ยวตัวกระเทียมเจียวของเราด้านก้นกระทะเนี่ยมันจะไหม้ได้ครับ ไม่ต้องให้สีกระเทียมเจียวของเราเข้มมากนะครับ เพราะว่าในตัวกระเทียมเจียวเนี่ยมันยังมีความร้อนแฝงอยู่นะครับ ช้อนแต่ตัวกระเทียมขึ้นมาครับ แล้วก็นำไปพักแยกไว้กับน้ำมันก่อนนะครับ อย่าแช่ตัวกระเทียมเจียวไว้ในน้ำมันนะครับ เพราะว่าในน้ำมันเนี่ยมันยังมีความร้อนแฝงอยู่ ถ้าเกิดเราแช่ทิ้งไว้เนี่ยตัวกระเทียมของเราจะไหม้ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กที่เรานำไปอบนะครับ ทีนี้ให้เรานำมาเทใส่ถาดครับ พักไว้ให้เส้นเล็กของเราคลายความร้อนนะครับ เราจะมาสับตัวตั้งฉ่ายกันครับ เราจะสับแบบไม่ต้องละเอียดมากนะครับ นำใส่ถ้วยพักไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็น option เสริมนะครับ นั่นก็คือการทำหมูรวนนะครับ กระทะที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นกระทะที่เราเจียวกระเทียมเมื่อกี้ครับ นำหมูใส่กระทะลงไปได้เลยครับ แล้วก็รวนได้เลยนะครับ ผงปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ พริกไทยป่นครับ เราจะรวนไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะแห้งเลยนะครับ พอเรารวนหมูสับจนได้ความแห้งตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปจะตักขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะนำมาเทใส่ถาดครับ เกลี่ยกระจายทั่วถาดนะครับ เราก็จะนำหมูรวนตัวนี้ไปเข้าเตาอบอีกรอบหนึ่งครับ ที่เราต้องนำไปอบนะครับ เพราะว่าหมูบางชิ้นนะครับ อาจจะมีความชื้นอยู่ครับ เปิดอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลมด้วยครับ แล้วเราก็ตั้งเวลาอบไว้ครับ อยู่ที่ ยี่สิบ นาทีครับ แล้วเดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาทีเรามาเจอกันครับ เราก็จะนำมาพักไว้ให้เย็นตัวลงก่อนครับเทใส่กระชอนอย่างนี้ครับ พอเราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาประกอบร่างกันครับอย่างเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับหลังจากที่เรานำไปอบแล้วนะครับเราก็จะนำมาใส่ถุงครับถุงละหกสิบกรัมนะครับแล้วก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆครับอย่างเช่นกระเทียมเจียวหมูรวนตั้งฉ่ายพริกเผาน้ำมันพริกเผาแล้วก็ผงมาม่าครับอันนี้เราจะทำเป็นน้ำใสก่อนนะครับหมูสับครับตั้งฉ่ายนะครับ กระเทียมเจียวผงมาม่าครับเราจะมีเครื่องซีลอย่างนี้ครับเปิดไปที่เบอร์สี่นะครับวางถุงลงไปอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดลงไปได้เลยครับสังเกตไฟตรงนี้นะครับถ้าเกิดไฟตรงนี้ดับก็คือเอาขึ้นได้เลยครับถุงของเราก็จะซีลแน่นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาจัดรสต้มยำกันเลยนะครับวิธีการเหมือนเดิมครับเส้นเล็กใส่ในถุงนะครับน้ำมันพริกเผาครับใส่ลงไปได้เลยนะครับตัวพริกเผาครับ ตั้งฉ่าย กระเทียมเจียวผงรสต้มยำแล้วก็หมูรวนครับแล้วเราก็มาวางใส่เครื่องซีลนะครับพอไฟดับเอาขึ้นได้เลยครับหลังจากที่เราซีลถุงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเย็บใส่แผงกระดาษได้เลยครับสำหรับตัวแผงกระดาษนะครับตัดความยาวความกว้างตามที่เราต้องการเลยนะครับด้านบนเราก็จะเจาะรูครับเสร็จแล้วเราก็มัดเชือกไว้นะครับเอาไว้สำหรับแขวนครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับและเราก็จะนำมาม่าเส้นเล็กพวงมาวางแม็กติดได้เลยครับแม็กทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าเส้นเล็กมาม่าพวงที่เราเตรียมไว้จะหมดได้เลยนะครับนี่นะครับเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเครื่องปรุงที่เป็นของเหลวอย่างนี้นะครับให้เราทำการซีลด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ซีลเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นถุงซิปนะครับมันก็จะซึมออกมาได้ครับให้เราใส่ถุงก่อนแล้วก็รูดซิปปิดไว้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วให้เราเปิดเครื่องไว้ที่เบอร์สามนะครับมาใส่เครื่องไว้ครับแล้วเราก็กดซีลลงไปได้เลยครับรอแค่ไฟดับนะครับพอไฟดับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ตัวเครื่องปรุงของเราก็จะไม่รั่วซึมแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะเริ่มชิมจากรสหมูสับก่อนครับตัวนี้นะครับนี่ ดึงออกมาจากแผงได้เลยครับแต่ละเซตก็จะแบ่งชุดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
ประกอบไปด้วยอะไรมั่งคะ
ก็จะมีเส้นเล็กนะครับมีผงมาม่าครับกระเทียมเจียวตั้งฉ่ายแล้วก็หมูสับรวนอบแห้งครับ
อุ้ยเด็ดอ่ะ เด็ดตรงมีหมูสับรวนอบแห้งด้วยนี่แหละนะคะ อยากชิมแล้วแหละ
สำหรับวิธีทานก็ง่ายๆเลยนะครับนำเส้นเล็กใส่ลงไปครับตามด้วยหมูสับรวนอบแห้งครับนี่นะครับหมูสับรวนของเราครับอื้อหือกลิ่นหอมมากเลยตามด้วยตั้งฉ่ายครับ
ตั้งฉ่ายนี่ถือเป็นเคล็ดลับของสูตรเราเลยนะ เพราะว่าไม่เห็นเจ้าอื่นใส่เลยนะคะ แต่ขอบอกเลยนะว่าใส่แล้วช่วยทำให้อร่อยขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ
ผงมาม่า
ผงมาม่าแนะนำว่าให้ใส่ตามปริมาณที่บอกไปนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวจะเค็มเกินไปเนาะ หรือว่าถ้าเกิดใส่น้อยกว่านี้นะคะ มันก็จะชืดแล้วก็ไม่อร่อยค่ะ
แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวของเราครับ
ถุงไม่ต้องทานเข้าไปนะคะ
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะไปต้มน้ำร้อนกันเลยครับพอน้ำเดือดแล้วก็เอาน้ำมาเทใส่ได้เลยครับ
จะเห็นว่ามีก้อนๆอะไรนะคะ ในน้ำที่เอามาเทเมื่อกี้นี้ก็คือตั้งฉ่ายนะคะ คือเราชอบกินตั้งฉ่ายมาก ตอนต้มน้ำเราก็เลยเอาตั้งฉ่ายใส่ไปด้วยเลยนะคะ
แล้วก็นำฝามาปิดไว้ครับอบทิ้งไว้สามนาทีก็พร้อมทานแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เราอบเพิ่มนะครับเป็นระยะเวลาประมาณหกนาทีนะครับก็จะได้เส้นประมาณนี้เลยครับนี่ร้อนๆนะครับเส้นนุ่มๆครับนี่
เหมือนเอาไปลวกมาเลยนะคะ
แล้วที่สำคัญนะกลิ่นหอมมากทีนี้เรามาลองชิมกันเลยนะครับนี่ครับลักษณะของเส้นก่อนนะ หอมครับ ตัวน้ำซุปก็เหมือนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยนะครับ แล้วยิ่งพอเรามากินกับตัวเส้นเล็กอบแห้งของเรานะ มันก็เหมือนกับเป็นการผสมผสานระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยครับ
ซึ่งตัวน้ำซุปนะคะต้องบอกเลยว่าคล้ายมากๆกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจ้าดังนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่อยากจะทำเป็นเส้นเล็กนะ อยากจะเปลี่ยนเป็นพวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็มีนะ เพราะว่ามันมีแบบที่เขาขายแบบไม่มีเครื่องอะนะคะ ที่ตามร้านก๋วยเตี๋ยวเขาจะซื้อเอาไว้ไปทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอะแต่ว่าจริงๆมันเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะเขาก็ขายกันเป็นแพ็คๆนะคะ สามารถที่จะเอาแบบนั้นอะมาใส่ได้เช่นกันนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นนั่นเองค่ะ
ตัวหมูสับล้วนอบแห้งของเรานะครับ ก็จะมีรสชาติกลมกล่อมไม่เค็มเกินไปนะครับ
คือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะใส่เป็นหมูสับแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ใส่แค่เครื่องอย่างอื่นตามที่เราสอนไปก็พอค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะขายจับราคาให้มันดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มหมูสับตัวนี้ลงไปได้นั่นเองค่ะ
ต่อไปเราจะมาชิมรสต้มยำกันบ้างนะครับ เอาเส้นลงไปในถ้วยแล้วตามด้วยหมูสับอบแห้ง ตามด้วยผงมาม่าครับ ตั้งฉ่าย กระเทียมเจียว น้ำมันพริกเผา แล้วก็พริกเผาครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำที่ต้มไว้มาเทใส่ได้เลยครับ รอบนี้ผมใส่ลูกชิ้นต้มลงไปพร้อมกับน้ำเลยนะครับ เติมผักเติมลูกชิ้นได้ตามชอบเลยครับ แล้วเรามาหม่ำพร้อมกันนะครับ อื้อหือ หอมกลิ่นต้มยำมาก
เมื่อกี้นี้ตากล้องแอบไปชิมแล้วนะคะ แซ่บสุดๆ
อื้อหือ
คือผงยี่ห้อนี้นะ ที่เราแนะนำให้เนี่ยอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พิกัดสั่งซื้อเอาไว้ให้ที่ข้างใต้คลิปนะ
รสชาตินะครับ ไม่เปรี้ยวเกินไป แล้วก็ไม่เค็มเกินไปครับ รสชาติแบบพอดีพอดีนะ แต่ถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนชอบทานแบบเปรี้ยวนะครับ ก็สามารถบีบมะนาวเพิ่มได้ครับ หรือว่าชอบรสชาติจัดจ้านกว่านี้นะครับ ก็สามารถเติมพริกป่นลงไปได้นะครับ
อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเหมาะมากๆสำหรับใครที่อยู่หอพักนะคะ หรือว่าบ้านอยู่ไกลจากตัวเมืองสักนิดนึงนะ หรืออยู่ในตัวเมืองแหละ แต่ว่าขี้เกียจออกไปข้างนอกบ่อยๆนะ ก็ซื้อติดบ้านไว้ได้นะคะ แล้วใครถ้าเกิดว่าไม่มีอาชีพ หรือว่าอยากจะหาอาชีพเสริมก็แนะนำสำหรับเมนูนี้เลยละค่ะ เก็บได้นานกำไรดี เป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนเลยนะคะ
อร่อยจริงๆ แล้วเรามาดูต้นทุนกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดสำหรับต้นทุนนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ต้นทุนมาม่าเส้นเล็กพวงนะครับ รสหมูสับ ต้นทุนจะอยู่ที่ หกบาท เก้าสิบหก สตางค์ครับ ต้นทุนมาม่าเส้นเล็กพวง รสต้มยำนะครับ ต้นทุนจะตกอยู่ที่ห่อละ สิบ บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ครับ
อันเนี้ยเราใช้เป็นเส้นเล็กนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่าตัวเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบที่เขาขายแบบแยกรวมกันเป็นแพ็คๆเลยนะคะ คือไม่มีเครื่องปรุงให้แบบนั้นก็จะราคาค่อนข้างถูกนะ ส่วนใครที่อยากเอาไปทำขาย อยากมีรูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ เราก็จะโพสต์รูปไปให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะ อนุญาตเพื่อนๆเอารูปไปใช้ได้ฟรีเลย ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
ส่วนใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้มสิบอย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำเยลลี่และอิตาเลียนโซดา คอร์สห่อหมกลาวา คอร์สน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง และคอร์สที่ขายดีมากๆ นักเรียนเอาไปทำขายแล้วบอกว่าขายดีทุกคนเลย นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดค่ะ เพราะว่าชาชงของเรา มันจะออกหนืดๆนะคะ เหมือนกับเจ้าดังที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok นั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจคอร์สไหน ทักหาแอดมินไปได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ